โอเค สวัสดีกันอีกด้วยนะผมก็รายการ GRP วันนี้มันก็มาทำอะไรเงือบไปงงอะ วันนี้ผมก็มาสอนวิธีการเข้า Minecraft 1.7.2 นะครับผมมันก็มีหลายคนที่มันก็ ทำไม่ได้ทำไม่ติดนะเพราะเขาไม่เป็น นะผมก็คือตอนแรกต้อง โหลดตัวของ SKV ที่ผมเคย ลงไปให้แล้วมาก่อนนะพอโหลดที่ผมเคยสอนต้องลงไปแล้วกับวิธีใช้แม่งนะวิธีใช้แม่งก็ อันนี้คือวิธีใช้แม่งแบบ2นะผมภาค2มันก็แบบ ง่ายๆนะมันก็ก่อนอื่นนะพอมันโหลดมาแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมมันก็กดรันไปนะผม ต่อไปกด too many item นี่ แล้วก็กดเริ่ม แค่นี้ฮะเสร็จแล้วง่ายชิบหายเลยนะพอติดตั้งเสร็จแล้วก็นะครับผมก็ต้อง ผม เดี๋ยวมือ คุณก็ต้องเข้ามาใน Minecraft ครับผม Minecraft SP ครับผม หลังจากนั้นก็กดอีแป๊บนึงนะมันก็เดี๋ยวเห็นละ ตั้งชื่อตรงนี้นะที่จริงมันจะเป็นแบบ username ธรรมดาแล้วแต่อันนี้มันมีโปรไฟล์ไปแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรมาจากนั้นตอนแรกมันก็จะเป็น use latest version นะให้เรามาตั้งที่ 1.7.2 TMI เซฟโปรไฟล์ไปแม่งนะกด play แล้วก็รอนะผม วิธีเข้าเล่นก็อย่างง่ายนะผม จากนั้นก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะมันก็เสร็จแล้วนะกับวิธีการเข้าเซิร์ฟแม่งเซิร์ฟของผมนะเซิร์ฟของผมมันก็เป็นเซิร์ฟที่ไม่ค่อยดังนะผมมันก็ ก็ มานะต่อไปวิธีเข้าเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟของแม่งของกูนี่แหละมันก่อนอื่นต้องเปิด Hamachi ก่อนนะผม ตอนแรกก็จะไม่มีอะไรแม่งมาเลย กดเดี๋ยวจะให้ลิงก์ Hamachi ทางด้านล่างนะนั่นก็ไปโหลดกันเองแล้วกันกดจอยนะผม จากนั้นตามด้วย GRFT เบาๆ GRFT Server 1ไม่ก็2ไม่ก็3 1นะนั่นก็ Pass GRFT Server สำหรับเข้าเซิร์ฟผมเท่านั้นนะครับผมก็กดจอยไว้นะมันนี่เป็นของกู แล้วก็จะมันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะผมก็เป็นตัวเฮียอะไรสักตัวนึงอะ แค่นี้นะมันก็ ก่อนอื่น IP แบบนึงนะ น้องจะติดสตันเหรอครับ ไม่นะ โอเคนะ ต่อไปมันก็กด เข้าเซิร์ฟนะ เอ้ยเข้า Minecraft นะครับผมจากนั้นก็รอแป๊บนึง โปรไฟล์เราก็จะอยู่ตรงนี้ก็กด play ไปแล้วก็กด play ไปอีกรอบนึงนะ สอนเข้า เซิร์ฟผมไง นิกสตาร์นะ ก็บางคนก็รู้จักงั้นก่อนอื่นนะ ต้องมี IP นะผมก็จะให้อยู่ด้านล่างนะ เดี๋ยวมันโอเคนะ ผมก็จะให้ด้านล่างนะผม มันก็กดเข้าตรงนี้ได้เลย แต่ตอนนี้มันปิดเซิร์ฟอยู่นะ เดี๋ยวขอเปิดเซิร์ฟ โอเคนะ แค่นี้มันง่ายๆมากเลยนะ เป็นวิธีการเข้าเซิร์ฟของผมนะ โอเค ย้ำนะผม แม่งกด Network ใน Hamachi กด Join and Existing เชี่ยของแม่งไม่รู้นะ กด Network อะไรนะ แล้วก็พิมพ์ชื่อ GRFT ที่ ผมจะเป็นผมขอ ค่าตอนนี้ผมก็รับสมัครแอดมินนะครับผม ให้คุณพิมพ์ว่า GRFT admin นะ จากนั้นก็กด Pass 1ครับผม กดจอยไปนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอ create แบบ GRFT admin Pass 1 1โอเคนะ ไม่ต้องสนใจนะ กด GRFT admin 1แค่นี้นะ ต้องกดไปเลยนะ ฮะสอนดิ สอนอยู่ โอเค โอเคนะสำหรับวันนี้มันก็ง่ายๆนะเกรียนๆโคตรๆนะมันสมมุติผมเปิดแล้ว มันก็เข้าไป สมมติมันเข้าไปแล้วนะ สมมติมันเข้า ก็ slash login อะไรได้นะผมเดี๋ยว login เสร็จมันก็แอบเดินเล่นแอะมันผิดแล้ว ไอ้ห่วยไม่รู้อะเอ้ยเฮ้ยมันมี plugin ให้โหลดด้วยนะอ่ะไอ้สัตว์อะไร เยอะแยะ สอนอยู่ครับ สอนอยู่ครับพี่ ใจเย็น เย็น หลังจากนั้นมันก็โอ้โหเฮียมันเจ๋งมากเลย โอเคนะ สมมุตินี่เป็นเซิร์ฟผมแล้วกันนะ มันก็ประมาณนี้นะ โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ